สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube บองดำอินดี้แล้วก็เพจบองดำอินดี้ทุกท่านนะครับ วันนี้หวยออกแต่เช้าครับ <laughs> จริงๆแล้วหวยออกตั้งแต่เมื่อคืนนะพี่น้อง แต่ว่าผมตื่นมาเจอ หวยออกแจ็คพอตแต่เช้าเลย อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ เรื่องความเป็นมาความเป็นจริงอะไรยังไง ผมก็ยังไม่ทราบ เพราะยังไม่มีใครออกมาชี้แจงรายละเอียดอะไรมากมายนะฮะ แต่ยอมรับว่ากระแสแกแรงไม่หยุดจริงๆ กระแสดีมากครับ <laughs> เมื่อ3 วันที่แล้วเนาะ3 วันที่แล้วผมได้ไปถ่าย YouTube เครื่องของไก่อินเตอร์นะพี่น้อง แล้วก็ลงประมาณอีกวันหนึ่ง ยอดวิวแกก็ พุ่งเหมือนกันนะ ที่เดี๋ยวผมจะพูดก่อนนะว่าทำไมผมถึงได้ไปถ่ายเครื่องของไก่อินเตอร์ แล้ว ช่วงหลังมาถ่ายเสร็จลง YouTube เสร็จแล้วก็เป็นกระแสอีกกระแสหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพูด ในช่วงที่ผมไปถ่ายก่อนนะ แต่ก่อนนี่ผมก็รู้สึกเฉยๆนะ รู้สึกเฉยๆกับไก่อินเตอร์ ผมเห็นโพสต์แกอยู่ในกลุ่มนะฮะ แล้วก็ ผมชอบไปอ่านคอมเมนต์ ที่ แกโพสต์แล้วมีคนมาคอมเมนต์เนาะต่างๆนานา ผมก็ไม่ได้สนใจนะ ผมก็ไม่ได้สนใจไม่ได้มีความสนใจอะไร จนมี FC แบบ บางท่านหรือหลายท่านนี่แหละ บอกให้ผมไปถ่ายเครื่องแกให้หน่อยให้มาชมหน่อย จริงๆมีคนบอกผมมาตั้งนานแล้วนะให้ผมไปถ่ายแต่ว่าผมไม่ได้ไปสักที จนมาโพสต์ไอตอนเมื่อ3 วันที่แล้วไอ้4 วันที่แล้ว4 วันที่แล้ว แกโพสต์ผมเห็นโพสต์ผมก็เลยคอมเมนต์ไปว่า ผมขอไปถ่ายเครื่องเสียงแกหน่อยได้ไหม แกก็เลยให้ผมไปถ่ายเนาะ คือวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งผมก็ไปถ่าย เสร็จแล้วก็ อีก1 วันถัดมาผมก็ลง ก็ ดูพิจารณาเอาก็ต่างคนก็ยัง มีหลายมุมมองกันอยู่เนาะ บางคนก็ ว่าแบบนั้นบางคนก็ว่าแบบนี้ อ่ะอันนั้นมันส่วนความคิดเห็นเนาะ ส่วนผมก็แค่เป็นคน สื่อเป็นสื่อหนึ่งที่อาสาไปถ่าย แล้วเอามาลงช่องให้พี่น้องเครื่องเสียงที่ข้องใจ ได้ชมได้รับชมกันได้ฟังเสียงกันเนาะไปพิสูจน์ผมไปถือว่าผมไปพิสูจน์ให้ ก็ยอมรับว่ากระแสแกดีมากนะครับ กระแสแกดีจริงๆนะพี่น้อง ยอดวิว2วันก็ 20,000 กว่า ก็ถือว่าโอเคครับ แล้วถามว่าตอนนี้ ก็ยังพุ่งไปเรื่อยๆนะ ยอดวิว แต่ก็มาเกิด เรื่องอีกหนึ่งเรื่อง หลังจากมีผมไปถ่าย YouTube เนาะ ผมไปถ่าย YouTube เสร็จ แล้วก็มีมงคลซาวสตูดิโอไปถ่ายต่ออีกวันหนึ่ง แล้วก็มี อาจารย์ฮิวระไปถ่ายต่อ อีกวันหนึ่ง ทีนี้วันที่4อ้าววันที่4 <laughs> วันที่4ก็คือวันที่หวยออกนี่แหละ วันหวยออกนี่คือออกก่อนหวยอีก มีกระแสดราม่าโกงครับ ถามว่าพวกผมรู้ไหมพวกผมไม่ทราบจริงๆเรื่องนี้นะ ผมบองดำอินดี้ มงคลซาวสตูดิโอแล้วก็ฮิมุระช่อง YouTube ลีทองเจีย คือไม่มีใครทราบคือไม่ได้ทราบจริงๆว่า แกโกงเขาจริงหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันนะครับไอ้เรื่องตรงนี้ แต่ว่าอย่าโยงพวกผมว่า พวกผมไปส่งเสริมอะไรไม่ใช่จริงๆแล้ว คือผมไปพิสูจน์ในความคิดของผมคือตอนที่ผมไปผมตัดสินใจไปเพราะหนึ่งเพราะ FC อยากชมอยากฟังว่ามันดังจริงไหม ที่ผมไปถ่ายนะ มากระแสด้านลบนะฮะตอนนี้ ก็ไปพิสูจน์เอากันเองเด้อพี่น้องไอ้ส่วนไอ้เรื่องโกงกันตรงนี้นะฮะไปพิสูจน์กันเอง จริงๆแล้วถ้า จริงๆแล้วเงินเนาะมันก็หายากเนาะถ้าเราโดนใครโกงสักคนหนึ่งอ่ะเหมือนผมเนี่ย ผมจะเล่าในส่วนของผมนะ ผมก็โดนโกงเหมือนกันนะครับถามว่าผมโดนโกงเยอะไหมเกือบ200,000ครับ ผมโดนโกงเกือบ200,000ผมทำไปกู้เงินมาเพื่อจะมาทำธุรกิจซื้อขายรถมือสองรถยนต์นะครับ แล้วไปเจอคนที่ ไม่ดี ไปเจอคนที่ไม่ดี ก็ไม่รู้นะพวก ถ้าพูดไปพวกนี้มันจะ มีอะไรสักอย่างที่พูดให้เราหลงเชื่อได้มันก็เก่งนะ ผมโดนไปประมาณ170,000 180,000นะครับ ไม่ได้คืนสักบาทนะพี่น้อง ไปทวงถึงบ้านนะ ไปทวงถึงบ้าน 2-3 รอบรอบที่4มันทุบบ้านมันยอมทุบบ้านหลังหนึ่งทิ้งอ่ะ แล้วมันหนีไปอ่ะ ผมยอมใจมันนะมันยอมทุบบ้าน ทิ้งแล้วหนีไป ถามว่าได้ทำสัญญาไหมทำครับสัญญา เบอร์โทรมันยังมีอยู่ไหมมีครับเบอร์โทรมีโทรแต่ไม่รับ สุดยอดครับ ทุกวงการผมจะบอกเลยทุกวงการมีทั้งคนดีและคนไม่ดีให้เราพิจารณาเอาแล้วก็เช็คเครดิตก่อนซื้อขายสินค้าเอาครับผม ผมคิดอยู่นะถ้า ที่ผมไปตามทวงหนี้ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ถ้า ผมพลาดพลั้งลงมือไปเนี่ย ผมคงไม่มีโอกาสได้มาทำช่อง YouTube บอง蚓ดี้แน่นอน ดีนะที่ผมไม่ขาดสติ ก็ถือว่า ไม่ใช่ว่าถือว่าเป็นฟาดเคราะห์หรือว่าทำบุญอะไรนะฮะ แต่บางทีคนที่ทำ หากินบนความเดือดร้อนของคนอื่นน่ะ ผมคิดว่าสักวันหนึ่ง เขาก็ต้องได้รับสิ่งที่เขาทำนั่นแหละฮะ ผมเชื่อว่าเวรกรรมเนี่ยมันมีจริงอยู่แล้วครับ แต่มันจะติดจรวดหรือไม่ติดจรวดมันอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เรื่องของการโกงนะฮะ ก็พิจารณากันดูเอาครับผมนำเสนอตามที่FC อยากให้ผม ไปนำเสนอให้ FC ได้ชมกัน ผมก็ทำตามหน้าที่ของผมคือหน้าที่สื่อสื่อหนึ่ง ส่วนเรื่องกระแสดราม่านี้ก็ ติดตามดูครับ จริงไม่จริงก็รอดูผล ของการกระทำของแต่ละคนแล้วกัน ผมไม่เอ็นเอียงฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะฮะ ผมขอทำสื่อของผมต่อไป แล้วผมเชื่อว่าอาจารย์มงคลสตูดิโออาจารย์ฮิมุระ ช่องลีทองจีชาแนลเนี่ย แกก็คิดเหมือนผมนี่แหละฮะ อ่ะเอากำลังใจช่วยพี่น้องเครื่องเสียงทุกเจ้านะครับ จะซื้อของอะไรก็เช็คเครดิตกันให้ดีก่อนเด้อ จะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาบอกพี่น้องเพียงเท่านี้แล้วกัน เนาะไม่มีอะไรมาก แล้วค่อยเจอกันคลิปใหม่ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube บองspod Indy แล้วก็ไปกดถูกใจเพจบองspod Indy ให้ผมด้วยแล้วกัน เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่มีน้ำใจ ไมตรีในการ ชม YouTube ของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ